ห้าตัวแล้ววะ
ที่เรือนี่นี่ของเล่นนี่นี่ของเล่น ของเล่นอยู่นี่ ไอ้กูจะยิงหนองเหี้ย
เปลืองกระสุน
นี่นี่ ไปลงไปลง จมน้ำตายซะนอกกู
ไม่รู้ฉีกถุงเลเฮีย ขับมานี่ดิ
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นสัญลักษณ์อะไรอ๋อวิ่งต่อเนื่อง อ่ะข้ามฝั่ง และ ลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ยมันโดดไม่ได้ไอ้เหี้ย
อย่าเยอะแท้ เอ้า
โอ้ระเบิดบักแด
ไอ้เชี่ยเปรมไอ้สัตว์
เป
ว่าว่าหลุดไปกู
ม
ช่วยกู
ทำอะไรเปมทำอะไร
ช่วยกู ช่วยกูจะยิงกูจะทำกูอย่า ช่วยกู